คุณเชื่อไหมว่าพื้นที่แห่งนี้มีเรื่องเล่าที่ย้อนกลับไปเมื่อ สองพัน ปีก่อน ถูกมองว่าเป็นหุบเขาของนักบวชและผู้แสวงหาบุญจนได้ชื่อว่าหุบเขาเทวดา สถานที่แห่งนี้ชื่อว่า Wangxian Valley มุมมองจากโดรนจะพาคุณดิ่งลงไปในช่องเขาที่คดเคี้ยว ต้นไม้ปกคลุมผนัง หน้าผาหินและน้ำตกเล็กๆ และจู่ๆคุณก็จะเจอกับหมู่บ้านสีเหลือง หลังคาดำที่เหมือนหลุดออกจากนิยายเซียน ภาพนี้ทำให้คนคิดว่ามันต้องเก่าแก่มาก พื้นที่แห่งนี้มีร่องรอยการใช้งานประโยชน์มายาวนาน ตามตำนานเชื่อมโยงกับลัทธิเต๋าและการแสวงหายาอมตะในอดีต ในยุคสมัยใหม่ Wangxian Valley เคยเป็นพื้นที่เหมืองหินที่ถูกสกัดอย่างหนักจนถูกทิ้งร้างก่อนจะเปลี่ยนบทบาทเป็นแหล่งท่องเที่ยว คนท้องถิ่นและรัฐบาลทุ่มเทฟื้นฟู ขุดคืนธรรมชาติ ปรับพื้นที่และลงทุนสร้างหมู่บ้านแบบโบราณ โครงการนี้มีเม็ดเงินลงทุนหลายพันล้านหยวน และใช้เวลาหลายปีจนกลายเป็นหุบเขาแห่งแฟนตาซีที่โด่งดังบนโซเชียลได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่คุณเห็นวันนี้เป็นการฟื้นฟูและสร้างซ้ำสไตล์โบราณ มากกว่าจะเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมเมื่อ สองพัน ปี ที่อยู่ต่อเนื่องตั้งแต่แรก นักท่องเที่ยวจึงได้ทั้งบรรยากาศโบราณ และงานออกแบบเพื่อการชมภาพสวยๆ Wangxian Valley คือเรื่องผสมผสานระหว่างตำนานเมื่อ สองพัน ปีก่อน การทำเมืองย้อนยุคใหม่ และโครงการฟื้นฟูสร้างซ้ำที่ทำให้หุบเขาแห่งนี้กลายเป็นเมืองนิยายของจีนสมัยใหม่